นี่คือลาบ ลาบปลาดุกเด้อค่ะ กระทะน่ารัก หอมหอม หอมพริกข้าวคั่วบ้านเฮาเนาะค่ะ ลาบเอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แบบว่าเฮาแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเอามาอุ่นก็ใส่กระทะเล็กๆแบบนี้อุ่น กับข้าวถ้ามีเยอะก็สิแบ่งใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือกัน เฮาแบ่งใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามาใส่ ใส่กระทะเล็กๆนี่เอามาอุ่นกินต่อได้ กินกับผักสด ลาบปลาดุกอีสานบ้านเฮา ก็มีลาบปลาดุก มีกับขนมจีบเนาะค่ะ อาหาร มาวิวให้เบิ่งว่า ขนมจีบหมู่นี้อยู่ในห้างค่ะ ที่เขาเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้ เฮาก็เลือกเอาตามยี่ห้อเขา สบายค่ะซุมื้อนี้เลือกเอาตามยี่ห้อ เฮาชอบกินยี่ห้อใด เฮาก็เอามาแล้วก็เฮาก็มาอุ่น อุ่นใส่ซึ้งเนาะค่ะ อุ่นแล้วก็เฮาก็มากินกับน้ำจิ้ม มันสะดวกค่ะซุมื้อนี้ อยากกินหยังสะดวกเบิดซุอย่าง อันนี้ขนมจีบกุ้ง มามีเอมาวิวให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆทักทายกันเนาะค่ะ แซ่บๆเด้ค่ะ ยี่ห้อนี้แซ่บแต่บ่บอกยี่ห้อดอกค่ะ ไปเลือกเอา หาเบิ่งเอาเองค่ะ ตามห้างมีเยอะแยะค่ะ ข้าวเหนียวก็มีค่ะ ลาบปลาดุกมีข้าวเหนียว แต่ว่าบ้านนี้นึ่งข้าวเหนียวบ่ใส่กระติบค่ะ กินในหวดเอาเลย ถ้าแม่นผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าหน้ามึน กินข้าวจกกินข้าวในหวด บ้านนี้เป็นจั่งซี้ค่ะ กินมาแบบนี้เป็นสิบสิบปี ถ้าใส่กระติบกินบ่เบิดมันก็ต้องมาอุ่นมาแกะใส่หวดนึ่งใหม่เนาะค่ะ แต่ว่านี่กินข้าวหวดนี่ร้อนๆ เวลาไผสิกินก็มาอุ่นเอา กินกับผักสดลาบปลาดุกมีขนมจีบมีข้าวเหนียวใหม่ ก็จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะรีวิวให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆพอได้เอาคลิปมาลงทักทายพี่พี่ๆน้องๆขอบพระคุณหลายๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลา เป็นพี่เป็นน้องกันอีกดนๆเนาะค่ะ ต้องเจอกันอีกดน ขอบพระคุณเด้อค่ะสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ